นั่งพ่อเห็ดปวก จักดอกวะเห็นสองสามดอก บ่ได้สบายดีคลิปคนเนาะอย่างคุณมาเห็น สบายดีค่ะเด็กพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี สามดอก พ่อยายเฒ่าน่ะเราขุดกิโลยายละมาพ่อเก็บก่อน พูนดอกนี่ทั้งพูนนี่ดอกนี่ หาก็ออก อ้าวมือเขาไปเคลียร์แห้งเถอะ พ่อหลายๆนี่เด้อเต็มกระต่ายเด้อ เห็นนี่ได้พี่น้อง นะ พอได้อยู่ หาก็ออกหาก็ออก นี่พี่น้องนี่ละเห็นบ่ หาก็ออก โอ้ย มือไปซูมละบัดนี้ เฮาสิ นาตาลีสิเด็ดเอานะพี่น้อง เห็ดปวกเขาดอง ผู้จุ่มนะฮะก็ออก โอ้ยถ้าไปเหี่ยวใช่ปะน้องมันนี่ผลบ่ห้ามนะ มือก็ใหญ่ ห้องแห้งพยานคุณมาเก็บน้ำ พี่ ปัจจิเห็นน่ะบ่ได้ยากนะพี่น้อง ย่างนำทางมาก็เห็นบัดสิเห็นนะ นาตาลีบ่ได้นอนเลยมาเลย ย่านคุณมาเก็บน้ำเขาบ่แห้งพี่น้อง เด้อ เฮาบ่เห็น ไม่ใช่ละดอก อืม โอ้ย ผมมีข่าวอันนั้น มียายหนึ่งมาอันยายหนึ่ง มาขุดจิรอยายลำมาพ่อ อืม หากะจูมจ้ะพี่น้อง หากะขึ้นได้ ตื่นเช้ามาเบิ่งอีก อืม หากะโผล่ พูดพูด เต็มอยู่พี่น้อง พี่ ถ่ายรูปไว้ ย่านยายมาพ่อเว้าแฮงบ่ได้ นอนบ่อิ่มเมื่อคืนนี่เมื่อยเมื่อยพี่น้องกระเพาะขึ้น ขึ้นมาว่าสินอนบัด เพื่อนข้างๆเพิ่นเปิด เปิดเพลงพะนอนบ่หลับซะ กับเมื่อยเกี่ยวข้าวแน่ ไห้บักใหญ่ อือฮึ เอา เอา อะไร กู้เข่าหัวเข่าดำเลย หากับคนเด้อพี่น้องนี่นะ มื้ออื่นมาเบิ่งอีก และดอกจูมมัน หากระพง หากระโชก หากระโชกกระมานน้ำมู เห็นเลยพี่น้อง ขาวจั๊วะอยู่ คนหาได้นะ แต่คนมาให้หลายกว่านี้พี่น้อง คนเขามาเก็บละครึ่งหนึ่ง อันนี้เรือคนเก็บแต่พี่น้องเห็นคง เห็นบอลเขาเก็บอยู่ ยังดียังมีบุญยังค่อยจูงไว้เฮา โอ้ยตกใจได้เสียงปืน หุ่นเบิดถือไม้ โอ้ยกระตากัน ป๊าดโตถือเครือหมุนเบิด เบิ่ง เกี่ยวไปเกี่ยวมาพี่น้องว่าสิไปแล้วมันมาเห็นอีก ปุ๊ปุ๊ ตะกี้ว่าสิบ่มาเลยพี่น้อง ย่างไปย่างมาในเฮือนนั่นแหละ มันเฮาอัน ไปจักทางไปก็ได้ย่างมานี่ เกี่ยวออกไปท่าละชาว แต่คืออีนายคุดกิโลมาขวบมาเลย นี่แท้ๆยายคุดกิโลแล้วมา ยายกุดกิโลละไปเลยพี่น้องกลับคืนแล้วปุ๊ เรากลับไปเลย แล้วมารอดหัวอ่อนนี่แล้วไปเลย เรือเขาเก็บพี่น้อง หากกันยาวยาว เห็ดเทบัดใหญ่ที่พี่น้อง เห็ด อืมใหญ่ เห็ด เห็ดกระเป้งเขาเอิ้นนี่นะ ชายเบ็ดก็ถือมานํพี่น้องวะ ว่าสิมานั่งอยู่ดนๆอยู่ป่า บ่ได้นั่งซะ เห็นเห็ดพะเลาะหาเห็ด ก็พอแกงพี่น้องเห็ดก็ได้ อันนี้เห็ด เห็ดดินก็แม่นเอิ้นง่ายๆก็ เอิ้นอันหนึ่งก็เห็ดกระแป้งมันเอาเอิ้นพี่น้องเห็ดกระแป้งจีกินเป็นจีป่น หอมหอม ได้ผู้ดีพอเก่งได้พี่น้อง เอาโอ้โอ้แต่ว่าเรือเขาเก็บ อันเรือเขาเก็บส่วนหนึ่งเขาเก็บส่วนหนึ่งเขายังบ่เห็นนะส่วนนี้เขาเขาบ่เห็นพี่น้องนาทีไปพ่อพอดี ก็บ่ได้ตั้งใจหาดอกย่างงอกงอกงอกย่างไปตามภาษาไปเห็นแล้วก็เก็บเลย ก็ขอบคุญคุณหลายๆเด้อสุขุสุคน เอฟ ซี สุขุสุคนทุกหม่องทุกบอน ที่ติดตามที่เบิ่งที่ส้มนาตรีเบิ่งให้นางเด้อพี่น้องพอได้เงินอัน ค่าเติมเน็ตค่าเติมบัตรพอได้เงินอันซื้อบัตร นางก็อาศัย เอฟ ซี สุขุสุคนเลยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นางเด้อค่ะแต่ว่าถืออกถือใจกับกดติดตามให้เบิ่งเด้อพี่น้องเทื่อหน้าก็สิให้บวกให้เบิ่งอีก ก็ขอบคุณคุณหลายไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะอยู่หนองน้ำพี่น้องมาจุบอยู่หนองน้ำมานี่